ละครสั้นเรื่องรักนี้ไม่เคยลืม EP 3 มาแล้วจ้า ก็หลังจากที่ทุกคนเขาก็รู้กันเป็นอยู่ดี ว่าบ้านฉันน่ะ มันอยู่ตรงอีกฟากหนึ่ง แล้วฉันเนี่ย ก็ไม่เคยได้อยู่บ้านหลังนี้เลย แต่ก็เสียใจ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะว่าฉันเนี่ยไม่ว่าจ้า เพราะว่าป้าแจ๋วเนี่ยหรือว่าป้าโฮโนกะเนี่ยเป็นแม่ของฉัน ฉันชอบเรียกว่าป้านะจ๊ะ คือแม่ของฉันเนี่ยทำแบบพวกแบบอาหารอยู่ที่ร้านคาเฟ่ แล้วแม่ฉันก็เป็นเจ้าของร้านด้วย แล้วแถมยังเป็นเจ้าของบ้านทั้งหมดเรือนแบบอะไรนะ แบบหมู่บ้านอะ โอ้โหย ขอบอกแม่ก่อนละกัน แม่โฮโนกะคะ เอาลูกมาแล้วเหรอ เออใช่แล้วค่ะแม่ หนูกะว่าหนูเนี่ยจะไม่อยู่บ้านหลังนั้นแล้วล่ะค่ะ ไม่เป็นไรหรอกจ้า ค่าเงินน่ะ หนูขอโทษนะคะที่เรียกแม่ว่าป้าตลอดเวลาเลย ไม่เป็นไรหรอกลูก อ๋อ งั้นหนูขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เออ ได้เลยจ้า ไหนๆก็มาแล้ว กินเค้กให้อร่อยหน่อยก็คงจะดี หืม ฉันรู้สึกดีมากเลย มินนี่ลูก ถ้าอยากจะมาเนี่ยกินได้ตลอดเลยนะ ค่ะ คุณแม่ นี่เธอเรียกฉันมาเนี่ยมีอะไรเหรอ อ้าว ก็ไม่มีอะไรนี่ อ๋อ ฉันลืมบอกไปนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมาอยู่ที่ห้องนี้แล้วจะต้องมาเป็นภรรยาของฉัน ไม่หรอก เฮ้ย จะเดินตามมาทำไมเนี่ย ก็บอกแล้วไง ว่าอย่าไปไหน ก็บอกแล้วไง ถ้าใครมาอยู่ที่เนี่ย มีหน้าที่ทำอะไรอ่ะ ก็ต้องทำทำไป ฉันเนี่ย มีอะไรเหรอที่ต้องมาฟังคำสั่งนาย นายเป็นเจ้าของบริษัทฉันเหรอ นายเป็นอะไร ก็บอกมาซะดีๆสิ อะไรกัน เธอบ้าไปแล้วหรือไงอะฉันไม่ได้บ้าหรอกนะ แล้วฉันมีสิทธิ์อะไรเหรอ ไม่มีสิทธิ์อะไรหรอก ฉันก็บอกว่าไงอ่ะ ไม่อ่ะ ฉันไปดีกว่า หรือว่าฉันจะให้เธอมาเป็นภรรยาในตอนนี้ล่ะ ฮะ เธอจะให้ฉันมาเป็นภรรยากับเธอในตอนนี้จะดีไหม เธอว่าไงอ่ะ ฉันน่ะมีสิทธิ์ฟ้องได้นะ เธอก็อย่ามาแตะต้องตัวฉันเด็ดขาดล่ะ ฮะ แล้วฉันจะทำไงดีล่ะ โอ๊ย อากาศเย็นดีจัง โอ๊ย ทำไมมันหนาวจังเลยล่ะเนี่ย แล้วทำไมล่ะ ฉันก็บอกแล้วไงอะว่าเธอน่ะ ก็ต้องมาเป็นภรรยาของฉัน ฉันทำอะไรลงไปก็แล้วแต่ แต่ยังไงอะฉันก็ไม่รับเป็นสามีของเธอหรอกนะ ฉันจะออกไปจาก hotel บ้าๆนี่ เพราะฉันมาเพราะเอาตังค์ เฮ้ย รู้สึกก็เย็นดีเหมือนกันนะเนี่ย เวลาที่ไม่มีคนอื่นมาขัดข้องน่ะ แต่ว่าฉันต้องท้องจริงๆเหรอ เฮ้ย ไม่เลยหรอก มันจะไม่เชิง คุณผู้หญิงคะ ไม่ คุณไม่สิ คุณลูกค้าคะ อาหารที่สั่ง อาหารเช้ามาแล้วค่ะ อ๋อ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะไปเอาเดี๋ยวนี้แหละค่ะ โห น่ากินจังเลย หอม เหม็นจัง โอ๊ย เหม็น อย่าบอกนะว่า อุ๊ย ตายจริง นี่ฉันเนี่ยเหม็นกลิ่นไก่จนถึงกับแบบปัดมันตกลงไปในน้ำเลยเหรอ เฮ้ย สงสัยฉันต้องยกเลิกเช่า hotel แล้วล่ะ ฉันเนี่ยแอบมันไว้ใต้นี้แล้ว หวังว่ามันคงจะไปที่ดีนะ ฉันต้องออกก่อนล่ะ เดี๋ยวไปขอออก hotel ละ ฉันจะไม่อยู่อีกแล้ว ขอยกเลิกเช่า hotel หนึ่งที่นะคะ เออ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวชีโฮเนี่ยอย่างฉันเนี่ยจะทำให้นะคะ คุณนี่เป็นพนักงานขายเค้กให้กับเด็กๆที่นี่ด้วยเหรอ ประมาณนั้นแหละค่ะ ขายทุกคนเลยค่ะ แต่ว่าฉันเนี่ยรู้สึกไม่มีอะไรทำมากกว่าการเป็นเจ้าของ hotel ฉันเลยมาเป็นร้านแบบพนักงานเสิร์ฟของอาหารกลางวันให้เด็กๆนะคะ นั้นก็ตามแต่ค่ะ งั้นฉันขอเลิก hotel ไปแล้วนะคะ อ๋อ จริงๆเหรอคะ ใช่แล้วค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวจะทำยังไงดีล่ะ ใช่ ฉันต้องไปขอ ที่บ้านแบบ บ้านของฉันเนี่ย ฉันต้องไปขอแม่ก่อนแล้วว่าขอบ้านหนึ่งที่เลย แต่เอ๊ะ ทำไมฉันต้องมาอยู่ตรงเขาวงกตที่นี่ด้วยเนี่ย คุณลูกค้าคะ ถ้าเกิดมาทางร้านของเราแล้วนี่ ก็ต้องเล่นเขาวงกตด้วยนะคะ เขาวงกตบ้าๆนี่ ใครๆก็ไปถูก เฮ้ย กลับบ้านดีกว่า แม่คะ หนูขอ ขออะไรจ๊ะลูก หนูขอเช่าบ้านอันเดิมนะคะ ยังโชคดีนะเนี่ย แต่ก็ อะไรเหรอคะแม่ แม่เป็นอะไรของแม่เนี่ย ทำไมขัดขัดอะไรคะแม่ อ๋อยก็เกือบอาจจะมีคนมาขอแล้ว ตอนนั้นเนี่ยเขาขอแม่ก็ใจหายเลยบอกว่าบ้านหลังนั้นนี่มันคิดพี่แม่คิดในใจว่าบ้านหลังนั้นนี่มันเป็นของลูกยังไงเนี่ย มันก็จะต้อง ให้ได้นะอุ้ยนี่ลูกเป็นประสาทหลอนอีกแล้วเหรอ เออประมาณนั้นแหละค่ะ แต่ว่าใช่จ้า แม่จะให้ลูกอยู่ ตอนแรกก็มีคน ไม่ต้องพูดแล้วล่ะค่ะ หนูจะรีบไปอยู่เดี๋ยวนี้แหละ เออ <laughs> บ้านหลังเก่าของฉัน ฉันไม่น่าไปทำตามไอ้คนแปลกหน้าเลย ทำให้ฉันท้อง แต่ไม่หวังว่าเป็นสามีของฉัน หวังแค่เอาเงินอย่างเดียวฮะแต่ฉันอยากรู้ว่าใครเป็นคนเจ้าหนี้เจ้าการเนี่ย ทำแบบนี้นะ โอ้โชคดี ยังอยู่เหมือนเดิม อุ๊ยลูกนี่เรื่องจริงเหรอ นี่ลูกมาแบบท้องเลยเหรอ ใช่ค่ะหนูขอโทษนะคะ แม่ที่ทำให้แม่เนี่ยจะต้องตกใจ แต่ว่าคนนั้นเนี่ยมันมาขอเป็นสามีของหนู แต่มันก็บอกกับหนูทิ้งท้ายไว้หลังที่มันจะออกไปว่า มันเนี่ยหวังแค่เงิน มันทำตามคนที่สั่งมันเอาไว้ แต่มันก็ไม่ได้บอกค่ะ ว่าใครเนี่ยเป็นคนสั่งมันมา โอ๊ยตายจริง อ๋อแล้วแม่เป็นกำลังใจให้หนูนะ รีบๆไปโรงพยาบาลก่อนไหมอ๋อได้เลยค่ะ หนูจะไป พวกเซเว่นอีเลฟเว่นก่อนจะไปตรวจแบบ ดูเครื่องตรวจท้องนะคะ จ้า อันนี้ก็ทิชชู่วันนี้อ่ะนี่ไงที่ตรวจตั้งครรภ์เอาเลยละกัน นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ชื่ออะไรเหรอคะ พี่ชื่อ ปรมัตจ้า อุ้ยเสื้อเหมือนผู้ชายเลย ก็ขอโทษนะจ๊ะเพราะพี่เป็นคนตั้งให้น่ะอ๋อเออค่ะ ว้าย โอ้ย คนสมัยนี้นี่ขับ แบบนี้ แต่ว่า ฉันว่าฉันจะต้องรีบๆวิ่งไปโรงพยาบาลก่อนล่ะ สงสัยคนท้องอ่ะ วิ่งนานๆอย่างนี้ก็คงจะปวดท้องเอาได้ แต่ขอกลับบ้านก่อนละกัน นี่ไงอันนี้เลย เอาวะ ดูดีกว่า โอ้ยอยู่ๆก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนออกมา ทนไม่ไหวแล้ว ปวดท้อง โอ๊ยว่าแต่นี่ใช่ไหมเนี่ย ที่เอามาไว้นอนเนี่ย โอเค เริ่มเลยละกัน เรื่องราวของมินนี่จะเป็นอะไรต่อ โปรดรับชมใน EP ที่ 10 เอ้ย ไม่ใช่สิ EP 4 ด้วยนะ ซึ่งคือแบบ อันนี้คือแบบ อันนี้คือรูปร่างของการที่คุณหมออะไรเนี้ย คือทำยากมากค่ะ และนี่คือน้อนของเรากำลังหลับตา แล้วคุณหมอก็กำลังผ่าตัด แต่ว่าการมองเนี่ยคนจะมองอย่างนี้นะคะอุ้ยตอนนี้เนี่ยถูกผ่าตัดอยู่ มินนี่ของเราเนี่ยจะเป็นอะไรบ้างนะ ไปดูกันจ้ารอติดตามชมตอนต่อไปนะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ มินนี่เนี่ยก็ขอตัวลาก่อนนะคะ บายค่ะ ซึ่งก่อนจะขอตัวลานะคะนี่ เราเนี่ยมาเจอกับศาลเจ้าชิมินะคะอุ้ย อุ๊ย ไม่มีอะไรเลย แค่มองจากภายนอก ก็ไม่มีอะไรโผล่ออกมาเลย ใช่ค่ะ ไม่มีอะไร เฮ้ยแต่ทำไมสวยจังเลยอะวันหน้านี่มาทำอุ้ยพื้นที่กว้างอะกว้างมากเลยนะคะ ซึ่งการเนี่ยน่าจะมาจากตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูทางออกของมันดีกว่านะคะ ว่าถูกทางกันไหม ที่จริงกล่าวว่าจะมาดูแบบดินแดนของนางเงือกนะคะ เผื่อเจอศาลเจ้าซีมีหรือว่าดินแดนนางเงือกนะคะซึ่งทำไมมันดูนานจังเลยทุกคน เนาะทำไมมันดูนานจังเลยคะถามหน่อยค่ะ <laughs> เราว้ามาที่นี่นะคะทุกคน พอเราว้ามาที่นี่นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะมีคนบอกนะคะว่ามีนางเงือกอยู่นะคะ แล้วก็เลยตามมานะคะพอตามมามาเจอศาลเจ้าชิมิเลยอุ้ยถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้มินนี่ของเราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ